ลูกเจ้าผู้หญิงผู้ชาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ช่องหมอลำเก๋ค่ะมื้อนี้เขาจะมีการถ่ายทำหยังนี่
ถ่ายรูปจะถ่ายรูปยังมาถ่ายเท่า
<laughs> อ๋อ แต่งหน้าถ่ายรูปบ่
ถ่ายรูปอ่า
อืมอันนี้
อ่าชุดนะคะ
อันนี้ชุดอะไรคะ
ชุดออกกำลังกายค่ะ
อ๋อเอามาเอามาแจกใช่ไหมคะ
สปอนเซอร์จากบอส โอ้ยเอามาใช้
<laughs>
<laughs> อาดิดาสตรงนี้ค่ะ ลองมาเบิด
อัน เอฟ ซี หลายคนบอกว่าให้พาไปหาน้องผมทองแน่พะนะ
น้องโมน้อง
เออ
น้องน้องเปียมจ้าน้องงามตา
น้องพงทองวันนี้ขึ้นหน้าขึ้นผมแล้ว
อันนี้ผู้ใดแต่งให้โดยช่าง
เอ้ยอย่าชัก
เออเอาเอาก็บอกว่าได้แม่ช่างหยัง
ภูมิใจ
สั่งพิชาครับพิชาเฮ็ดได้เบ
อ๋อเฮ็ดได้หมดิ
ด
ว่าสิเป็นแม่บ้าน การเรือนการงาน แล้วก็
การเรือน
กพอสลนสปช
การร้องการรำ อ๋อ
เป็นได้ทุกอย่างแต่ว่าของโสด
ก็เป็นกกน
กกนเอา <laughs> กำลังกำลังสิเว้าคือกัน
เจ๊เป็นได้ทุกอย่างแต่ว่าเป็นหยังคือโสด
เอา
ฮะเป็น
ก็มันบ่งามแหม
หากว้ายสาดเลย
หนูเป็นกะค่ะ หนูทำงานเป็นกะค่ะ
กะหยัง
การี
กะเทย
อะไร
นี่ค่ะพี่น้องคืออุปกรณ์
เอาเพิ่นไปใส่ละ
อยู่ไหน
ไปแต่งตัวเลย
ฮะ
เอา
ฮะ
ลอตเตอรี่ร้อยใบถือพ่อใบบ่
เอายังบ่ลืมอยู่บ่ <laughs> ทุเรียนมันสั่นบอดว่าทุเรียน
พี่พี่หญิงคือว่าแต่งแต่งนำ
บอยบอยคือไปไปไปซื้อทุเรียน
คือว่าแต่งนำ คือว่าให้คุณหมอแต่งให้
ฮะซาซาเดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกมาใหม่ก่อน
เป็นทุก เออ
อย่าง
เป็นได้ทุกอย่างทำไมไม่มีเมีย
มีเมียก็มีเนาะ
อืม
อีหลีนี่
เออ
เปิดตัวทำไม
เมียผู้ชายมีผู้ชาย
เมียก็มีผัวก็มี
<laughs> เมียผู้ชาย
อื
เอาคือว่าบ่มีแฟนคือว่าโสด
ม
เอา
โสด
โสดพูดถึงว่าอดีต
อืม
ปัจจุบันก็มีโสดโสดบ่ได้
เดี๋ยว เงาเงา
เฒ่า เงาเงาเฒ่าแล้วมันพูดมากดอก
โอ้เอ้ยสิ่งที่บ่มีคือแบบว่าเฒ่าแล้ว
อืม เอาว่าสิส่วนไปบ้านแม่เย็นจักมื้อแหม
เอาบอกกันแล้ว
เออไปก็ไปตัว
บ่เอาบอกกันละเต
คุยกันแล้ว คุยกันแล้วก็เลยว่าก็เหลือตั้งแต่เราจะไปคุยกับแม่เย็น อ่าแต่ว่าก็ให้ทหารมัน ประสานงานก่อน
อืม
ว่าเออต้อง ไปหาจังซั่นจั่งซี้แล้วก็ไปฮอดบ้านเราจั่งว่ามันก็สิวันเสาร์จั่งซี้คันแม่เย็นบ่มีธุระจริงๆเราก็
อืม
บอยเอียง
เพราะว่าเรือนเพิ่นเป็นสถานที่เพิ่นอันนั้นเนาะ
มันอยู่ทุ่งนาเนาะ
เออ
ได้
ไปหากินข้าวเที่ยง
มาเดี๋ยวโทรหาก่อน
อืมโทรหาเราแนว
เออ
เดี๋ยว โทรก่อน
เอาโทรหาเราดูฟังเปิดลำโพงให้พี่น้องฟังนำแหน่ตาดนอนคักนอนเนี่ยว่ามันซ้อมตาย
เอาไปนอนหยังกระโดดเนี่ย
มันสิได้ไป
ได้นอนแปดโมงเช้า
เฮ็ดหยัง
มาอยู่นี่สองอาทิตย์นอนบ่หลับจักมื้อเลยยามคืน
เอามึงเงินได้อัดบ่นั่น
เอาทนแล้วทนแล้ว คอเลยบ่
อืมเรียก
เอา
อืม
สาวไปส่งกาแฟให้ฉันเนี่ย
อืมพักผ่อน
สวัสดีเจเจ
เอาเร็วๆสิอันนี้
อืม เอ๊ะเฮ็ดหยังอยู่ หวัดดีเพิ่นเมื่อกี้
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เพิ่นหูจักบ่บุ
ฮะ ฮู้บ่ฮู้แล้วก็เออเอาดอกเอ้น่ะ <laughs> หัว ฮะ
ว่า เอาคือ
เราเราเอิ้นข่อยอีหนูบ่เด้
เอาคือมีอู
อีหนูอีอีหูก็
แม่
เอาคือมีอู
เรานอนอยู่เถียงนาเรา
มีโออยู่เถียง
บ่ว่ามันเลี้ยงลูกน้อยซั่นดอก
เย้วันเสาร์นี่ว่างบ่
เอาสิฮอดนี่
กำลังโทรพี่น้อง
เออ
สิเฮ็ดหยัง
สิออกไปหาไปกินข้าวนำไปกินข้าวเที่ยงนำ
ว่างว่างทุกวัน
ว่างทุกวัน สบายดีแต่ไม่มีเงินใช้ใช่ไหม
ใช่
ว่าสิไปว่าสิไปคุยเรื่องเงินนี่ล่ะ
เย้สิ
หาเงินที่ไหนน้ำเด้อ
ว่าสิไปคุยเรื่องเงินนำแหมคือว่าจั่งซั้น
อืมน้องว่าสิไปยืมน้ำเงินน้ำอยู่ไหม
โอ้ย ขายเบิดแล้วบ่มีเงินแล้วเหลือแต่ซอยเหม็น
<laughs> ห้ามแปลกกลับเลยสิ
มึงบ่เห็นติกูประกาศขายบ้าน ประกาศขายขายเบิดขายเหลือแต่ซอยเหม็นกันเลยว่า
นี่ค่ะพี่น้อง
แม่เขาจะบอกกับเรา
กาแฟ
เอาเอาก็บอกกันเลยเองระหว่างอยู่
กาแฟลาเต้นะคะกินก่อนอาหารนะคะแล้วกินก่อนอาหารประมาณสิบหรือยี่สิบนาทีก็ได้ค่ะ
ทุกแก่ละตีสวัส แม่ อันวันเสาร์นะอันว่าสิพากันไปเฮ็ด
หอม อ่ะ
ไม่
ต้องให้เดี๋ยวเดี๋ยวสอนน้องโพธาดู
กลับมา
เออเออก็น้องโพธา
เห็น
อันนัว
ข้างๆไง
ว่าเป็นเหรียญกามด้วยจังเห็น
อันที่ซื้อกาแฟถือ
โอ้พี่น้อง
ว่ามันจังสี่เด้
อะไรเป็น
เออนั่นดินาทีมาก
กิ๊ก กิ๊กขานำบ่
ก็แล้วแต่เลยครับบ๊ายบาย
อันนี้คือเบื้องหลังนะคะพี่น้องเบื้องหลังแต่แต่งหน้าแล้วเบื้องอุปกรณ์กวางเอาเนาะไอ้เงี้ย
เอาเนี่ยไอ้เนี่ย
อันนั้นอ๋อมือกล้องมาแล้ว
นี่นะคะสปอนเซอร์สามารถเข้าได้หรือว่าเขาก็ได้
เอาอันนี้เฮาลงทุนเองบ่
เขาลงทุนเองจากเบอร์ชุดนี้ทั้งชุดทั้งผมสร้างแต่งหน้าตากล้อง
มี ต้องซื้อเองแม่นบ่
ต้องซื้อเองนี่นะ
ว่าถ้าเทียบบ่มีเงินนี่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ถ้าบ่มีโอ้ยบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเดี๋ยว
หาหาสปอนบ่
หาสปอนจ้ะช่วงนี้หาสปอนเซอร์จะสามารถเข้าได้
ผู้ลางคนก็สิว่าอั่นน้องแป้งเด้เนาะหน้าคล้ายๆกันเนาะ น้องแป้งเสียงอีสานเนาะ
หลายคนละเนาะ หลายคนแล้ว
เออเฮ็ดผม มันหยองมันฟู
เบิ่งหุ่นนี้ไว้เด้อสิจอยลงอีกเนี่ยอันนี้ก็จอยลงแล้วกินแล้วก็จอยลงแล้ว
ป้าสูงกว่าหน้าเราสูง
อันอันนี้กินแล้วก็สูงนะจ๊ะ อันนี้กินแล้วจอย
สูงกว่าน้าอีกเลย
ตะกี้ตัวเท่าไหร่
อีกตัวน้อยๆแม่
ใส่สินแลน
แม่อุ้มใส่แอวมาล่ำ
คือบ่รูปดีๆเนี่ยอันท้องแหมมัน มันบ่เสมอกัน
มันเป็นอัน มันเป็นร่อง
ค่ะพี่น้องมือกล่องกำลังมานะคะ เออเออเออ <laughs> มึงขายกามบ่
กับปิด
นี่ไหม
แล้วก็เอาผ้า
เออเออ
แต่ว่ามุมกล่องที่เขาจะทาย
สอนโพธาเนี่ย
แบบว่าเล่นนะคะต่างกล่องเข้าใจบ่มันมันสิองศามันสิบ่ได้ไหม
กับพี่น้องกาแฟนะคะ กินก้อนอาหารค่ะ เขาเศร้าค่ะพี่น้อง
ถ้าเรามุมที่จะว่า
ตอนนี้
จะต้องได้มานะ
เพิ่นก็กำลังหามุมนะคะ มือกล่องหามุมอยู่
ได้บอกเที่ยงบอก
เราจะพาพี่น้อง
ก็น่าน่าจะพอได้นะ
ชั่งน้ำหนักเบิ่งกัน
ได้บอกเอาผ่าคือ
เอาเอาเอามุมนี้ก็ได้จ้ะ
พาพี่น้องชั่งน้ำหนักค่ะ
เออมาสินักจะซื้อให้
เอาแค่เอาแค่โต๊ะตัวนี้ออก
อันนี้ว่าสินักขึ้น
ก็คือได้เลย
เอาแค่โต๊ะตัวนี้ออกใช่ไหม
จ้ะ
ห้าสิบห้าห้าสิบหก
แล้วก็สิทุบค่ะ
เป๊ะ
เอาออกไปจากข้างนอกได้ปะ
ธนาว่าได้กินอีหยังได้นี่
ห้าหกเจ็ดแปด
ว่าหาสิบห้า เดี๋ยวกำลังยับย้ายสถานที่ค่ะ
ตรงแค่สิ่งที่อยู่บริเวณนี้แล้วก็หาไฟมาสาดเขานี่เขานี่
ครับครับ
ตัวนี้ให้ข้างไหนเนี่ย
เอาเอาเสือกมามัดตรงนี้ แล้วก็ดึงตรงฝั่งนี้ให้มันตรงๆถ้าถ้าติ่มเอามาหมองนี่มันก็สีเอียงไงเก๋มันต้องเห็นแบบนี้ ต้องอยู่ประมาณนี้
เกาะเกาะราวนี้เลยไม่ได้หรอ
เราได้
นี่เกาะตรงเนี้ย
เอาเอาเอาเน็บไว้เน็บไว้
ได้ ได้เอาได้
เอานั่นนี่
ได้มันได้แบบคือได้เลย เพราะคน
ลง
แรกแมน
ลงทุนเป็นทนายนั่งแบบเฮ็ดเอง
มองอื่นมองอื่นเขาอาจจะเขาให้ ผู้เรียนไทยได้จ้างเขาถาเอาเขาสารเนาะอย่างนี้เขาจัดเอง
อ่า อ่า
เอาขึ้นมุมนี้เลย
เนาะเฮ็ดเองเนาะลงทุนสิ
เกาะเนี่ย
เออจ้ะ
แรงขาดได้นี่
นั่นเอง
หูลงมาดิหัวเลย
หมอลำไหม เป็นบ่เป็นละ
จริงๆค่ะเนี่ยเอาไปปูพื้นเห็นแบบนั่งทานแบบแคมปิ้งอย่างประมาณนี้ได้ค่ะนี่ไม่ว่าไม่เห็นผ่าฉาก
กินเลย
ทำไงฉันจะถึงวะ
อ้วนอีกแล้ว
ทำไง
โต๊ะทำงานค่ะ นี่ค่ะพี่น้องกาแฟของเฮานะคะ เป็นกาแฟลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักค่ะ พี่น้องกินแล้วเฮาสิบ่หิวข้าว แล้วก็บ่เฮ็ดให้ใจสั่นค่ะบ่เฮ็ดให้ใจสั่นบ่เฮ็ดให้หน้ามืดบ่เฮ็ดให้ตาลาย
มันขึ้นเรากลับคำอยู่ด้วยอย่างว่าเรากลับคำคำ
แอร์อยู่ข้างหลัง
อ่าปกติเราก็หาโมง อืม
นั่งแบบเลยสิ อันนี้อะ
ก็ได้ว่า
ว้า
ถ้าต้องโกงมา อันนี้ไทยยืนหรือไทยนั่ง
ถ้ายืนสิคะ
ไทยยืนบ่ เรียกแบบว่ามันสีหน้าแบบโชว์ครึ่งตัวเอว
เอามาเข้ามา
ประสานแล้วน้องนึกกลัว เอาขี้นั่นด้วย
ฮะเนี่ย
ขี้อยู่เสียงอีสาน
ลองมาไหนอะ
ปากไปแปลนไหม
ไปจ้า เอาบอย่ำย่ำอัดอัตะกอนนี่มันมันอัดแบบ
ไปยังคือต้องเสียงขี้เดียวกันหมดอยู่หั่นเนาะ
เราเราอัดแบบ ไม่ใช่คือเขาบีบเสียงแหม
ว่าบีบขี้บ่
มันบ่ได้อัดคอมเลยแตะกอนนี่มันอัดแบบว่าเป็นอัดคือจังอัดเทปแบบเป็นเครื่องเล็กๆอ่ะแล้วก็
อืม
กดกดอะไร
ว่าแล้วแบตมาอยู่ใน
บ่มี
ก็ไม่รู้อ่ะ
บ่มี edit ดึงคือซุมื้อนี่เนาะ
จอมันสิชาร์จแบตยังไง
เออบ่ไม่ลิดไม่เดือดอีหยังเลย
ว่า อันหนึ่งสองสาม
สาดแบต
โอ้ยหมื่นหายเลย
จึ้งแล้วบ่เนี่ย โอ้ย
ไว้
โมเมสาด
คือไอ้บอ
แต่มันคือมืดแท้
ไฟเฮาอ่ะ
สาดสาด
ไฟเฮามาเสียบเดียบอ
สาดสาด
สาดแบต
ได้เสียบ
ไฟหลอดเนี่ยมาเสียบ
ต้องซื้อไฟไลฟ์สดอันเป็นนั้น
ไฟอันที่เสียบที่ของหน่วยบอ
เสร็จละ
ไฟเธออยู่ไสเปียวมา
ที่เดี๋ยวมีไฟบ้างบ่
เต็มมาหลอดเดียว
เอาเดี๋ยวพ่อเราเขามา
พี่ยิงไปเอาในรถเนี่ยไฟแคมปิ้งอะ
เอายัง
ไฟแคมปิ้งที่เราเอาไปใส่ไม่อยู่ในรถเอาไปเอาให้นะ
ไปแคมปิ้ง
มันสิบ่ต้องปีนข้างหลังบอกมันจะย้อนแสง
ไม่เออปิดต้องปิดผ้าม่านข้างหลังมันจะย้อนแสง
เห็นไหม
ใช่ เขาถ่ายบ่อยเขารู้
ไปแคมปิ้งเหรอ
เราต้อง
ใช่ไฟแคมปิ้งไฟหลอดที่เราเอาไปชาร์จน่ะนะ
อ๋ออะไรเนี่ย
นี่บอก ไม่รู้ใช่ไหม
เออ แม่มันอยู่ในอันกระเป๋า
หิน
อ๋อนี่มันต้องมันต้องใช้ชาร์จ
ดำๆนะ
สาวสำน้อยสาวแก่ก็หลง สวายสวง แม่ห้างยังงงเพราะสายตาหากิน อันนี้คือกำลัง อ่าเฮากำลังเฮ็ดเบื้องหลังในการถ่ายอัน โปสเตอร์หรือว่าหยังก่อ เออแจ้งแล้ว
สิบ่ได้สิเดี๋ยว
แจ้งไป
เขาเป็นเขาเป็นคนไม่ไฟ
เธอก็ถือเป็นขากล้อง <laughs> เป็นขากล้อง
ไม่สิติเทพ
เป็นสุยางเป็นสุยาง
จ้า แต่ว่ามันต้องมีไฟตัวหนึ่งสาดเสผาเพราะบางงานมันจะเป็นเงาข้างหลัง
เราต้องมีอันหนึ่ง
อันนี้ก็ยังเป็นเงาอยู่
อ่ะน้องปิมดูดู
ใช่มันต้องมีไฟมุมหนึ่งที่สาดซ่อนไปทางนี้
เอาไม่ไงเหรอ
เอาหนึ่งสองสาม อ่ะคือมืดอ่ะ มันเป็นเงาอยู่หนา
อันนี้ไฟเก่าได้บ่
มันเป็นเงา ยังเป็นเงาอยู่จ้ะ
หืมได้ได้
เรากำลังสิใส่แฟะแฟะ
เอาไหมดู เอาไหมดู อืม
สวย
ก็ยังเป็นเงา
เสียดายเสียดายสปอตไลท์พี่หญิงในเฮือนถ่ายเลยมันนะแจ้งว่าค่ะ
แจ้งจนขาวจน
แวบแบบ
มันเป็นเงาเนาะ ลองไปสิโอ้บ่มีปากเห็นเนาะ
อ่าหนีบใช่ไหม
ตานั้นสองแว
อย่ามาเถอะ
เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันย่ำเลี้ยวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ว่า ขออนุญาตหนีบได้ไหม
ได้ได้หนีบเลย